สวัสดีครับพบกับผมนะเบบอยนะครับ จากช่องแมงกาบี้ฟิล์มนะครับ ตอนนี้แมงกาบี้ฟิล์มนะครับ ก็มาที่ทุ่งนานะครับ ยามเย็นๆแบบนี้นะครับ ก็พา เอฟ ซี นะครับ มาดูพระอาทิตย์ที่กำลังจะตกดินนะครับผม วันนี้ก็ใกล้จะหมดวันแล้วนะครับ ต่อไปก็จะถึงช่วงเวลาของกลางคืนนะครับผม ครับผมก็ขับบีดมานะครับทุกคนนะครับ ก็รถเก่าก็ไม่ได้ใช้งานจอดอยู่บ้านนานก็เอามาขี่นะครับ ชมวิวที่ทุ่งนานะครับผม เอามาขี่เล่นบ้างนะครับ เอามาขี่ให้แบบ เครื่องมันทำงานบ้างนะครับทุกคน โอเคนะครับ โอ้ ผมชอบมากเลยครับ มุมนี้สวยมากๆเลยครับทุกคน นี่นะครับ พระอาทิตย์กำลังจะตกดินนะครับ ก็ถือว่าสุดยอดนะทุกคนนะ เป็นภาพบรรยากาศที่ถ้าเกิดว่าเราไปทำงานข้างนอกเนี่ย เราไม่มีบรรยากาศได้ดูแบบนี้เนาะนะครับ โอ้แสงสวยมากเลยครับทุ่งนาที่ผมพา เอฟ ซี มาเนี่ยก็เป็นทุ่งนาของชาวบ้านในหมู่บ้านหนองจิกนี่แหละนะครับ ซึ่งผมก็รู้จัก แต่ว่าผมไม่ไม่ได้มีที่นาแล้วนะครับ แต่ก่อนมีที่นานะครับ แต่ว่าได้ขายไปนานแล้วนะครับ อืม นี่ครับทุกคน สวยงามนะครับเอ๊ะถ้าผมจะเดินไปเดินได้หรือเปล่านะ เดี๋ยวจะลองดูว่าดินมันอ่อนไหม ถ้าไม่อ่อนจะเดินได้ โอเค ดินเดินได้ครับ หัวคะนานี้เดินได้อยู่ แต่เป็นหัวคะนาที่ปั้นใหม่ด้วยนะครับ แต่ว่าน้ำน่ะเยอะนะครับ ผมไม่รู้ว่าอ่อนไหม ถ้าดินอ่อน ผมอาจจะเดินไปไม่ได้นะครับ เนี่ยผมว่ามันจะเดินไปไม่ได้นะครับ อ่า เพราะว่าหัวนาทำใหม่ด้วยนะครับ คือผมจะไปดูเงาสะท้อนนะเนาะนะครับ ไม่รู้จะไปได้หรือเปล่านะครับทุกท่าน อ่า แล้วตอนนี้ผมก็เดินเดินมาได้แล้วครับทุกคน โอ้ นี่ครับสวยงามครับทุกคนอ่า พระอาทิตย์มีสองดวงนะครับ มันคือเงาที่สะท้อนน้ำครับผม สวยงามครับทุกคนครับ นี่ครับบรรยากาศโดยรอบนะครับ รู้สึกว่าเขาจะสูบน้ำนะครับ น้ำบาดาลนะครับ ใส่นานะครับ รู้สึกว่าจะเยอะ เยอะเลยแหละครับ รอบที่แล้วที่ผมมาเนี่ยยังไม่ได้เยอะนะครับ รอบนี้รู้สึกว่าจะจะเยอะอยู่ อ่า ได้ยินเสียงเขียดร้องด้วยนะครับ ข้างหน้าน่ะจะเป็นจะเป็นคลองนะทุกคนนะ จะเป็นคลองนะครับ เรียกว่าซองคลองไส้ไก่นะครับ อืม อ่ะเดี๋ยวจะพา เอฟ ซี ไปดูนาฝั่งที่เขา เอ่อใช้รถดำนะครับ นาที่ผมพา เอฟ ซี เดินมาเนี่ยเขาใช้หว่าน นะครับ ใช้หว่านนะครับ นาหว่านกับนาดำ ก็บรรยากาศกำลังดีนะครับ นี่นะครับ นา นา เอ่อ นาดำ มันก็จะเป็นแถวนะทุกคนนะ นี่ครับทุกคน อันนี้เป็นนา นาดำนะครับ ใช้เครื่องดำ แต่นาดำน่ะ เวลาที่ ข้าวมันออกรวงอ่ะ รวงมันจะเยอะมากเลยครับทุกคน เพราะว่านาหว่านข้าวมันแน่น มันเป็นกระจุก นาดำเนี่ย จะเป็นข้าวที่โตกว่า อืม พระอาทิตย์ก็ใกล้จะลับขอบฟ้าแล้วนะครับทุกคน วันนี้ก็พา เอฟ ซี มาชม พระอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้านะครับ ใกล้แล้วครับทุกคน การที่เราได้มาเห็นทุ่งนาสีเขียวๆนะครับ ก็ทำให้เราได้รู้สึกผ่อนคลายนะทุกคนนะ รู้สึกดีครับ เนี่ย ก็เป็นวิธีที่ผมใช้นะ บางทีเราเอ๊ะ เราอยู่บ้านเราก็เบื่อๆเหมือนกันนะ นะครับ อยากเห็นอะไรที่มันแบบสดชื่น นี่เลยแนะนำให้คุณมาทุ่งนาข้าวเขียวนะครับ เพราะว่าเราจะเห็นเป็นสีเขียว เขียวเลยอะทั้งแปลงนะครับทุกคน ได้มาสูดบรรยากาศสดชื่น เพราะว่าที่ทุ่งนาไม่ได้มี ไม่ได้มีมลพิษครับ ไม่ได้มีรถยนต์ ไม่ได้มีเครื่องยนต์โรงงานหรืออะไรนะครับ ไม่ได้มี เนี่ยครับ ผมว่าบรรยากาศดีมากๆเลยครับทุกคน โอ้ นะครับ ก็เดี๋ยวหลังจากช่วงนี้แมงกะบี้ก็จะเริ่ม เอ่อทำงานนะครับ เริ่มทำงาน เอ่อ ที่บ้านมากขึ้นนะครับ เพราะว่า เอ่อ ช่วงหลังปีใหม่แล้วนะครับ แมงกะบี้ก็ต้องจัดการให้เรียบร้อยนะครับ ก่อนที่จะเดินทางนะครับ ไปถ่ายทำคอนเทนต์ใหม่ ก็หาคอนเทนต์ไปเรื่อยๆครับทุกคนนะครับ การทำ อ่า YouTube นะครับ ข่าวกระแสเนี่ย หรือหาคอนเทนต์ที่ อ่า มันถ่ายได้ ได้ยอดวิวเนี่ยนะครับ มันก็เป็นหน้าที่ของเรานะครับ YouTube ถ้าไม่มียอดวิวไม่มีกระแส ใครจะดูเราครับ เพราะฉะนั้นเราเนี่ยมีหน้าที่หายอดวิวอยู่แล้วนะครับ ใครจะว่ายังไงก็ช่างนะครับ เราถ่ายของเราเราก็ได้เงินของเรานะครับ คนที่ว่าเราเขาไม่ได้ให้เงินเรานะครับ เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องไปกลัวหรือไปอายนะครับ ขอให้เราถ่ายทำที่ อ่า ไม่ไปสร้างความเดือดร้อนหรือไปสร้างความเสียหายคนอื่นเนาะนะครับ แล้วก็ถ่ายของเราไปเนี่ย อย่างผมมาถ่ายในนาเนี่ยครับ ก็ถ่ายให้ เอฟ ซี ได้ดูแบบผ่อนคลายนะครับ ให้ เอฟ ซี ได้เห็นทุ่งนานะครับ ได้เห็นทุ่งนา ได้เห็นดวงตะวันนะครับ อืม ก็เป็นภาพที่สวยงามนะครับเนี่ย ผมชอบนะครับ ได้มาเห็นวิวที่แบบพระอาทิตย์กำลังจะตกดินนะครับ เนี่ยใกล้แล้วนะครับ ใกล้จะตกแล้วนะ ใกล้จะลับขอบฟ้าแล้วนะครับ พระอาทิตย์นี่ก็เป็นแสงสีส้มเลยนะครับ สังเกตเลยตอนนี้รู้สึกว่าแสงลดลงไปเยอะเลยครับทุกคน แต่ก็ยังพอพอเห็นแบบยังเห็นชัดอยู่นะครับ สักพักหนึ่งถ้าดวงตะวันเนี่ยรับขอบฟ้าไปแล้วเนี่ยมันก็จะเริ่มมืดแล้วนะครับ อากาศก็จะเริ่มเย็นลงเย็นลงนะครับทุกท่าน อืม โอ้ จะรับขอบฟ้าแล้วทุกคนนะครับ ตอนนี้ก็เป็นช่วงฤดูการทำนานะครับ ครั้งใหม่นะครับ เพราะว่าถ้าเขาเกี่ยวข้าวเนี่ย เขาก็เกี่ยวแบบเวลาที่พอๆกัน เพราะว่าเขาทำ พร้อมๆกันนะครับ ไม่ได้ห่างกันมาก เพราะฉะนั้นการเกี่ยวข้าวก็ห่างกันไม่เท่าไหร่ โอ้ ดวงอาทิตย์ใกล้จะไปแล้วครับ ใกล้จะลับขอบฟ้าแล้ว แสงแห่งวันใหม่ก็กำลังจะหายไปนะครับ เอฟ ซี ดูนะครับ ดวงอาทิตย์ก็กำลังจะจมหายไปแล้วนะครับ แวบเดียวเท่านั้นนะครับ แวบเดียวก็จะจมหายแล้วอืม นี่นะครับ เป็นบรรยากาศนะครับที่แมงกาบี้พา เอฟ ซี ได้เดินมาเที่ยวนะครับ ตอนนี้แสงพระอาทิตย์หมดแล้วครับทุกคน เราก็กลับนะครับ ได้เวลากลับแล้ว อืม ได้เห็นภาพนี้ก็รู้สึกดีนะครับทุกคน รู้สึกผ่อนคลายนะครับ ข้างหลังผมก็ทุ่งนาแบบสีเขียวเนาะ ทำให้แบบสายตาเราแบบดีนะ สีเขียว ก็กลับก่อนนะทุ่งนานะครับ เดี๋ยววันไหนถ้ามีเวลาที่จะมาทุ่งนาอีก ก็จะพา เอฟ ซี มาดูอีกนะครับ ที่ผมมาตรงนี้รอบที่สองเพราะว่า เอ่อ ที่เนี่ยข้าวมันสวยแล้ว ส่วนนาแปลงอื่นเขายังเพิ่งทำนะครับ ยัง ยังไม่ได้หว่าน ก็เลยยังไม่ได้พา เอฟ ซี ไปนะครับ แล้วก็มีที่อื่นที่มันไกล ต้องขี่มอเตอร์ไซค์อ้อม มันใช้เวลาเยอะก็เลยไม่ไป ตรงนี้ขี่จากบ้านผมมาไม่ถึง ไม่ถึงสามนาทีก็ถึงนะครับ ก็เลยพา เอฟ ซี มาจุดตรงนี้ จริงๆมันมี มีหลายจุดครับ ทุ่งนาน่ะ มันมีทั่วแหละ แต่คราวนี้เราก็ต้องดูว่าเขาทำนาหรือยัง ข้าวเป็นยังไงบ้าง โตหรือยังนะครับ เอฟ ซี เชื่อไหมครับว่าข้าวที่ภาคอีสานน่าต่างจากภาคกลางมากเลยนะ นะครับ นาเขากับนาเราไม่เหมือนกัน ตอนเนี้ยถ้าเป็นภาคอีสานเนี่ย ถ้าเป็นหน้าแล้งอย่างนี้นะ เขา เขาไม่ได้ทำนานะ นะครับ นอกจากพื้นที่ที่มี อ่า ใกล้คลองนะครับ อย่างเช่น อ่า บ้านอากาศที่ ที่มีเขื่อน เขา เขาก็ทำนาได้ตลอดทั้งปี ส่วนหมู่บ้านอื่น ทำเฉพาะหน้าฝนหน้าเดียวนะครับ ต้องรอจากน้ำฝนเท่านั้น อืม เดี๋ยวฟังเสียงเขียดร้อง ฮึบ แล้วผมก็เดินมาถึงแล้วพระอาทิตย์ก็ตกดินไปแล้วนะครับทุกคน สีส้มแป๊ดเลยนะครับ นะครับ ฟังเสียงกบเขียดร้องนะครับ ครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ